ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดี
ครับสวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง้สายบุญทุกท่านนะครับ
โอ ยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับโค้งสุดท้าย
มื้อนี้ FC ว่าอยากเบิ่งชัดๆแน่ว่าซั่นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผม โค้งสุดท้าย
พระธุดงค์
โค้งสุดท้าย
ปอฝันดีบ่เสียงเลขไปหลายมื้อแล้วฝันดีบ่เป็นตาถือบ่เลขพระธุดงค์เป็นจังไดความฝัน
ก็คือวันนั้นจุดธูปจุดธูปขอไม่ใช่จุดธูปเลขนะครับ จุดธูปขอภูมิเจ้าที่เจ้าทางแล้ว
ค่ะ
ก็เลยบอกปู่ปู่ผมหมดไปเยอะแล้วปู่ผมงวดนี้ผมขอสามตัวแตกหรือว่าสองตัวก็ได้นะปู่นะให้ FC ถูกกันทั้งประเทศเลยนะครับ
ทั้ง
อืม
อืม
ประเทศเลย
อ่า ถูกกันทั้งประเทศเลย
บอกปู่ไว้
บอกปู่นะครับผมไม่ใช่ไม่ไม่ได้บอกพระธุดงค์นะบอกบอกปู่ที่ภูมิที่นี่ครับ ภูมิดงหนองใน
อืม
ดงงูเหลือม
ดงงูเหลี่ยม
จ้ะ
ดงงูเหลือมนะครับ ก็เลยบอกท่านนะฮะ
อืม
เพราะว่าจะได้มีปัจจัยมาที่จะมาสร้างห้องนงห้องน้ำนะครับ ผมเผื่อแขกมาเผื่อ FC มา จะได้มีห้องน้ำเข้านะครับ ผมก็เลยขอโชค ขอโชคจากท่านนะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละครับ ฝันฝันฝันว่าได้ขึ้นบนต้นไม้ แล้วก็ฝันว่าได้ดูดนมเนี่ยแหละครับ ผม
อืม
เจนเต้ยังไม่ได้ได้ได้หรือยัง
ยังเลย
ย่าง
ใช่ไหมฝันฝันว่าได้กินนม อ่า
อืม
ได้กินนมข้างเดียวนะครับ อืม
FC ตีให้เป็น50ว่าซั่น
FC ตีให้เป็นห้าศูนย์
เข้า
บางคนก็
อืม
แล้วเพิ่นว่า
เออเขาว่าเลขเข้าแล้วนะครับ นี่แหละครับ ทีนี้วันนี้จะมีทั้งชุดเต็มนะครับผมมีทั้งชุดเต็ม
ครับ
แล้วก็มีทั้งชุดเน้น
เน้น
อ่า ชุดเน้นให้ FC
ครับ
ได้ไปลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับว่าจะฝันดีไหมนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
เป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ใช่ไหมครับ?
เป็นโค้งสุดท้ายตอนนี้พระธุดงค์ก็ไม่ได้รับสายแล้วครับ ท่านสงสัยท่านไปไหนแล้วไม่รู้
อืม
นะโทรไม่ติดครับปิดเครื่องไปแล้วนะครับผม
ครับ
บัดนี้มื้อนั้นคือว่าฝันว่า อั่นอิหยังเกาะเขาเอาพญานาคไปให้อยู่บ้าน
ครับเอาพญานาคไปให้อยู่บ้าน
อืมฝันน่ะ
คือ ใช่ ฝันว่ามีคนเอารูปปั้นย่าศรีปทุมมาเนี่ย
อืม
ห่อห่อไอ้นี่อย่างดีเลยนะแบบคุมอย่างดีแล้วติดริบบิ้นอะไรอย่างดีเลย
คุ้มยัง อือๆ
เอาไปวางไว้หน้าบ้านผมเนี่ย
อืม ครับ
อืม
อืม ผมก็เปิดออกมา โอ้
อืม
สวยสวยสวย
โอ้
เป็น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 องค์ย่านะครับ
แบบ
เป็นองค์ย่าสูงสูงประมาณสองเมตรเนี่ยแหละครับ
ดงหญ้า ครับ
อืม อยู่หน้าอยู่หน้าประตูบ้านเลย
อืม
นะครับ เออ มันตรงกันอีกอย่างตัวเลขมันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่กับเลขพระธุดงค์นะครับ
ค่ะ อ้าวทะเบียนบ้านตัวใดจ้ะ
หนึ่งสี่เก้า
เลขพระธุดงค์เด้บัดนี้
เก้าสี่
โอ้สิ
โอ้ตรง
เอา
บ่มา
กันเลย
ตัวเดียว
นั่นแหละครับ
ซะบ่
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลย
นะครับ
มักอยู่คันติดสี่เนาะ
ส่วน ส่วนอายุผมสี่สิบเอ็ดปี
นั่น
เอา
อ่าน
ก็ตรงกันอีก
04
มันมันสามตัวคือมันคล้องจองกันนะครับผม
อืมเขาเอามาให้เลย
อืม ใช่ แล้ววันนั้นมีปู่มาปักกฎนะครับ มาปักกฎขอเลขอยู่เนี่ยแหละครับ อืม
อืมเพิ่นได้ตัวใด
ท่านทรงได้ศูนย์สี่ห้า
045 อีก
สี่ห้า
เออ
สี่ห้า
นี่แหละครับผมใจขึ้นเลยนะฮะ
เอาตัวเดียวกันก็ปลาตุด
ตัวเดียวกัน
กับฟ้าใส
ตัวเดียวบ่แม่น
อื
กับพระ อั่น
พระธุดงค์
ของพระธุดงค์
พระธุดงค์
เลย ตัวเดียวกัน
ใช่
อ
เลย
พระธุดงค์ห้าศูนย์สี่นะครับ
ืม
สี่
นี่แหละครับ มันตรงกัน วันนี้ก็เลยมาสรุปนะครับ ผมมาสรุปตัวเลขนะครับ ผม ตัวเลขชุดบนชุดล่างชุดเน้นชุดเต็มนะครับผม
เดี๋ยวต้องเอาชุดเต็มมาโชว์ก่อนจั่งค่อยเป็นชุดเน้น
ใช่
เพราะว่าเพื่อสิได้เห็นเบิดเนาะ
คัดลอกแล้วใช่ไหมเจ๊คัดลอกแล้วเนาะ
อ่ามีความฝันโอปอนำอยู่ในนี้
ความฝันผมก็จะมีเจ็ดสี่กับสี่หนึ่งนะครับเป็นงูเป็นที่ผมที่ผมชอบที่สุดอะงู
สองตัว ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะเออ
งูเห่าสี่ตัว
บ่เอาเริ่มแรกเลยที่ว่าไปเตะบอลน่ะ
นะครับ ไปเตะบอลไปเตะบอลแล้วเตะเข้าโก
นั่นมักหม้องนี้ล่ะเตะเข้ากู
ผมว่าเลขผมเข้าแล้วล่ะ อ่า ยิงเข้าโกแล้วไปดีใจ
เข้าแล้ว
อืม
นะ
ไปทำท่าดีใจ
ครับ
แล้วทีนี้ไปเจอ ไปเจองูอยู่ข้างสนาม งูก็ยกคอขึ้นอย่างเงี้ยครับแผ่แม่เบี้ยนะฮะแผ่แม่เบี้ยเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นมะม่วงจำได้คือต้นมะม่วงนะครับ
อืม
งูก็อยู่ประมาณตัวขนาดนี้แหละถือว่าไม่ไม่ใหญ่นะ
อืม
อ่าไม่ใหญ่ครับผม แต่ผมก็ลองตีถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าตีเป็นงูเป็นหกเป็นเจ็ดนะครับผมก็ตีเป็นเจ็ดสี่งูสี่ตัวเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ส่วนบางท่านก็ตีเป็นหกสี่อ่า มันก็เลยตรงกับพระธุดงค์ตรงไหน ตรงกับพระธุดงค์หกเก้าสี่ใช่ไหม
เก้าสี่
กลับหัวลงมาก็หกสี่นี่แหละครับ ผมว่ามันเลขเลขมันเลยไม่หนีกันนะครับ มันวนจะวนเวียนอยู่ในนี้แหละครับ ผม
ครับ
เพราะว่างวดงวดที่แล้วก็ฝันตรงกับพระอาจารย์เนี่ย เกี่ยวกับทะเบียนรถนะครับ พระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าในทะเบียนรถโยมอ่ะ ไม่มีในเนี้ยคือคือไม่ถูก
ครับ
ก็มีศูนย์เก้าจริง ๆ ครับผม
ครับ
อ่า ที่ท่านว่าอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นความฝันนะครับ เป็นความฝันของผมเนาะส่วนพระธุดงค์ก็ตัวเดิมนะครับ
แล้ว
ผมไม่เปลี่ยนแปลง
สามตัวพระธุดงค์ให้ตัวใดค่ะ
ห้าศูนย์สี่ครับ
ห้าศูนย์สี่มีเพิ่มไหม
ไม่มี
แค่นี้เนาะ
แค่นี้หางเดียวเม็ดเดียวครับผมห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่สามตัวบนสองตัวตัดเล่นด้วยนะคะ
ใช่จัดห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่ไปนะครับ
ค่ะแต่ว่าทางช่องสิบ่ได้ตัดเนาะคันตัดมันสิยายออกหลาย
ครับ
โอ้หลายหลายแล้วครับผม
อ่าเอาโซ่เบิ่งจักบาทแหน่ค่ะบัดนี้
อันนี้ชุดเต็มเนาะเดี๋ยวมีชุดเน้นให้อยู่นะครับผม
ชุดเต็มเนาะ อ่าสำหรับที่ว่าตัวไหนอั้นหรือว่าชอบตัวไหนก็เน้นเอา
แต่ว่าคุณแม่จัดไปแล้วร้อยใบ
อันนี้โอปอชอบส่วนตัวแม่นบ่
ชุดนี้ ส่วนตัว
ส่วนตัวชอบเลขพระธุดงค์
เบิกทรัพย์ไปซื้อห้าศูนย์สี่ให้หรือยังในลอตเตอรี่เนี่ย
ซื้อแล้ว
เยอะไหม
ซื้อเบิดซุแนวล่ะ ซื้อหลายอยู่เดะล่ะในทางพู้นแหล้วคันถูก
อ่า
เหตุผลเหตุผลที่ลงบ่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวกลัว FC ไม่เห็นนะครับผม
ใช่ครับใช่
เลขออกยังว่าบ่เห็นอยู่
งวดก่อนเอองวดก่อนยังไม่เห็นอยู่ศูนย์เก้าเนาะ
ข้อยเงือดหลายอืม
ผมผมไปหาทั่วหนองหาน ผมไปหาทั้งอำเภอเนี่ยห้าศูนย์สี่ผมไม่มีนะครับ
ถ้าแม่นดวงบ่มี
อืม
ห้าศูนย์สี่ไม่มีหาทั้งอำเภอแล้วเนี่ย
อันชุดก่อนศูนย์เก้าเมืองเกิ้งเพิ่นบ่เห็นดวงเพิ่นบ่มีคัก
อืม งวดนี้
ย้านย้าน FC บ่มีดวงก็เลยโซ่
ครับ
ครับ
งวดนี้ก็ลงทุกวันเลยใช่ไหม
งวดนี้ไม่พลาดครับ
แม่น
งวดนี้ไม่พลาด
อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะน้องนิวใช่ไหม
แต่ว่าก็เป็นแนวทางเด้
อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม
ใช่
ครับ
ชอบจังตามเด้บ่แม่นบ่ถูกมาโวยวายบ่ได้เด้
ครับ
อ่า
อันนี้เข้ามาจากงวดละค่ะแต่ออกกล้องนะ
งวดนี้งวดที่สี่ครับ
งวดที่สี่นะคะสำหรับออกช่อง
งวดที่สี่นะครับผมสำหรับ อืม
ครับ พระธุดงค์
แม่น
พระธุดงค์มีเซอร์ไพรส์อีกต่างหากคือ
ครับ
จังได
งวดนี้เสร็จเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับท่าน
ครับโอ
จังไดเอาดูเรื่องแนวใดเนาะอยากรู้ก่อน
ว่ามีเซอร์ไพร้ส์นะครับ ไม่รู้เหมือนกันผม ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบไหน มีมีของขวัญให้มันว่า
นั่นอยากรู้ก่อนบ่ได้บ่เนาะบาดนี้เอาเอาลงก่อนก็ได้จ้ะ
อ่า อาจารย์ยังไงก็ให้สร้างพญานาคให้แล้วก่อนเนาะอย่าเพิ่งมีของขวัญเลยมีเซอร์ไพรส์ผมนะ
เอามาบาดนี้โอปอลง เอาตัวเน้นเอาตัวเน้นบาดนี้
ตัวเน้น
อยากเห็นตัวเน้น เน้นมาสำหรับผู้งบน้อยๆค่ะ
นี่นะครับผมไม่เปลี่ยนแปลงตัวเดิมนะครับ เห็นไหม
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่เก้าสี่หกเนาะว่าตรงความ
เห็นไหมเห็นไหม
มีชุดเน้น
ฝันพร้อมได้ไหม
ชุดสนใจคนยาก
อืมสนใจคนจน
ครับ ตอนแรก
แต่ว่าอันเว้าถึงว่าอันคันเฮาซื้อหน่อย
อ่า
โอกาสถูกมันก็น้อย มันได้รุ่นน้อยโตคัน
ครับผม
ซื้อหลายโตยายไปมันก็ยังได้ค่ากับข้าวนำมีโอกาสรุ่นหลายเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าสำหรับผู้งบน้อยอยากได้ใบสองใบคือว่าเนาะ
ให้ขอขอดูพลิกพลิกมาดูหน่อย
ครับ ครับ
เอาเบิ่ง
ครับ ลองเบิ่งครับ
แม่นงบหน่อย
อ่า
ครับ เป็นแค่แนวทาง
อุ้ย
บางคนเพิ่นก็ซื้อหน่อยซื้อตัวเดียวนี่บัดไปออกตัวอื่นจั่งซี้ก็มีเดะ
นะครับ ครับแม่นครับ
พลิกโผตอนตอนแรกอ่ะผมผมเข้าใจคิดว่าอาจารย์น่ะ
เออ ชุดน้อยคือคัดตัวชอบนะคะ
จะเน้น จะเน้นศูนย์เจ็ดนะ
อืม
ตอนแรกตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวนั้น
ครับ
มันเจ็บจั่งใดมันดังกะดอกกะ
เออ
แต่แกมาเน้น
เดี้ยซื้อก็
เออ
05
บ่ได้เลยพี่น้อง
เออถ้าพอแกปล่อยต่องวดปล่อยมาแกเน้นให้ศูนย์เจ็ดเลยนะ
ครับ
อืม
พอเอาไปเอามาเอาเป็นศูนย์ห้าเฉยเลยงง
เป็นศูนย์
อืม
งงเลย
ห้า
ชุดเน้นชุดพิเศษ
ศูนย์ห้าก็ดังอยู่นะ
ครับ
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 ชุดพิเศษ
ชุดเน้นของพระธุดงค์นะครับผม
พระธุดงค์
ครับ
ครับ
ยังจำกันได้ไหมคือ ชุดชุดก่อนนะที่แกให้มาเมื่องวดที่แล้วอ่ะ
ครับ
ให้มาแปดสองสี่นะ
อืม
อืม
งวดนี้เบิกทรัพย์ตรงกับเบิกทรัพย์เลย
อืม
เออ
เออ อันเบิกทรัพย์อันเขาตีให้ดอกแต่ตีบ่เป็น
ใช่ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไขไขไขปริศนานะครับไขข้อสงสัยนะฮะที่
ว่า
FC ถามมานะครับผมว่าที่พระธุดงค์บอกว่าต่องวดแปดเจ็ดสอง
เออเพิ่นคือบ่เอา
ที่ว่าข้ามงวดเลย ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมท่านถึงไม่เอาตัวนี้คู่กับห้าศูนย์สี่ไปเลย
อืม
ท่านก็ไม่พูดอะไรนะครับ อันนี้ไขข้อสงสัยนะครับผม แต่ถ้าตามได้คือตามนะครับแปดเจ็ดสองนะฮะ
อืม
ครับผมคือไม่ต้องตัดแล้วสามตัวตรงๆเลย
9 8
นะครับ เพราะว่าท่านท่านท่านให้มาแบบนั้น คือท่านให้มาแบบต่องวดไว้เลยนะครับผม
เพิ่นเปลี่ยนเลขเนาะ
อืมตั้งแต่งวดที่แล้วใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ยังจำกันได้เนาะ
ครับ
ก็มี FC คอมเมนต์มาอยู่ว่าแปดเจ็ดสองยังเอาอยู่ไหมแต่ถามพระอาจารย์พระอาจารย์บอก
เขียนแหน่เขียนแหน่
พระอาจารย์ไม่พูดอะไรนะ
เขียนแหน่ตัวเก่า
เออ
เขียนว่าเก่าบ่เขียนใส่กระดาษต่างหาก
เออ เขียนเขียนเขียนหน่อย
โอปอจะเน้นไหมตัวนี้
ไม่ไม่ไม่เน้นครับ อันนี้เขียนให้เฉยๆนะครับ
บ่เขียนใส่ต่างหากคันบ่เน้นน่ะมัน
แต่ถ้า FC คนไหนไม่เอาอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมครับ?
ไม่เขียนหน้าในสมุดนะเขียนใส่ว่าตัวเก่า
เออ ตัวเก่า
เออ
เออเอาเขียนใหม่ก็ได้
ลองตามดูเนาะเขียนว่าเลขเก่า เลขเก่าตัวไหนนะ
คือ คือเป็นเลขตัวเก่านะครับผม คือใครชอบนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ
อันนี้เอาให้เบิ่ง
ครับ
เออครับ
ซื่อๆค่ะ
แปดสองเจ็ด
872
แปดเจ็ดสอง
ปู่ให้มาเป็นแบบปริศนาเนาะ
ใช่ ๆ ท่านให้ บ ท่านบอกว่าให้มาข้ามงวดไปเลย อย่างงี้นะ
ครับ
เออ
อันนี้อันเก่าเนาะ
อันเก่านะครับผม
แต่งวดนี้ไม่ได้เอามา
อย่าว่าหลายตัวเนาะ อัน อัน เอาที่ชอบนะครับผม
เขาว่าแล้วว่าอันปล่อยคู่มือเขาว่า
เออ
ครับ อันนี้คือ
เขาคอมเมนต์ว่าอย่างหนึ่งแล้ว
เออ
อันนี้คืออันเก่าที่พระธุดงค์ให้ต่องวด
อันเก่านะครับ อันเก่านะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้อันเก่าแต่ว่าเพิ่นบ่เอางวดนี้
คือ ครับ ถ้าไม่เอา
ครับ
ท่านไม่เอามาปล่อยแต่ FC ชอบก็ค่อยว่ากัน
อา
ครับ
เอาที่ FC ชอบนะครับผม ถ้าเกิด
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ชอบก็เหมือนที่ขอ ขออนุญาตปู่จันทร์เนาะ เตะเข้าป่าเลย
อ๋อ
เตะเข้าป่า
อา
ครับ
เลย
ขอ
ใช่ๆๆ
อ่า
อนุญาต
บ่มักกะเตะเข้าป่าว่าติ
แม่นๆอัน อันนี้ อันนี้ผมขออนุญาตปู่จันทร์
อ่าวันนี้ละเอียดนะคะเอามือนี้ก็เป็นแนวทาง
นี่นะครับ ครับ ครับผมครับผม
จังใดก็ต้องขอบคุณโอปอ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พารวยเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
อืม.